ตามที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีได้ดำเนินการจัดประชุมคณะผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีระดับอำเภอเพื่อสร้างฐานข้อมูลและรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะของชุมชนและร่วมเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือเกษตรกรในระดับพื้นที่ด้านที่ดินหนี้สินแหล่งน้ำสินค้าเกษตรสิทธิและสวัสดิการคุณภาพชีวิตและสังคมกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นและได้มีการพิจารณาเห็นแล้วว่าการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อเกษตรในพื้นที่คณะผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีระดับอำเภอพานทองได้พิจารณาเห็นควรให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีประสานบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาร่วมหาแนวทางช่วยเหลือแก้ไขปัญหาการพัฒนาแหล่งน้ำและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเพื่อพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำและระบบส่งน้ำใหม่ให้เต็มศักยภาพเพื่อการสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำในระดับชุมชนต่อไป ทั้งนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีจึงขออนุมัติที่ประชุมคณะทำงานกิจการสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมได้พิจารณาอนุมัติให้ดำเนินการจัดโครงการประชุมชี้แจงและสร้างความเข้าใจแนวทางการบริหารจัดการน้ำอำเภอพานทองในวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีเพื่อชี้แจงและสร้างความเข้าใจแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและบำรุงรักษาระบบชลประทานเพื่อการเกษตรพร้อมรับฟังแนวทางการจัดตั้งกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำชลประทานโดยเกษตรกรมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่องค์กรเกษตรกรอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี และเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ได้ดำเนินการจัดประชุมโครงการประชุมชี้แจงและสร้างความเข้าใจแนวทางการบริหารจัดการน้ำ อำเภอพานทอง โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ได้ดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือเกษตรกรในระดับพื้นที่ด้านแหล่งน้ำ ได้แก่ โครงการชลประทานชลบุรี และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาของคลองหลวงรัชโลธร เพื่อสร้างฐานข้อมูลและรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะของชุมชน ร่วมเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีการแลกเปลี่ยนและแสดงความคิดเห็น โดยมีภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมหารือ อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านอำเภอพานทอง และคณะผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ระดับอำเภอพานทอง เกษตรกรในพื้นที่อำเภอพานทอง ทั้งนี้มีจำนวนผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น สี่สิบ คน ที่ประชุมมีการพิจารณาแล้วเห็นว่าการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อเกษตรในพื้นที่ เห็นควรให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ประสานบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการหาแนวทางผลักดันช่วยเหลือต่อไป ในการนี้ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ได้ดำเนินโครงการประชุมชี้แจงและสร้างความเข้าใจแนวทางการบริหารจัดการน้ำ อำเภอพานทอง เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว จึงขอสรุปประเด็นหารือแนวทางโครงการประชุมดังกล่าว ดังนี้ ที่ประชุมได้หารือพร้อมพิจารณาร่วมหาแนวทางช่วยเหลือแก้ไขปัญหาการพัฒนาแหล่งน้ำ คือ หนึ่ง สำรวจเส้นทางคลองส่งน้ำในพื้นที่อำเภอพานทอง โดยผู้แทนจากโครงการชลประทานและโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาของคลองหลวงรัชโลธร ร่วมลงพื้นที่ในการสำรวจเพื่อแบ่งเขตความรับผิดชอบในการบริหารจัดการน้ำของแต่ละชุมชนตำบล สอง จัดตั้งกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำกลุ่มใหม่ตามเขตพื้นที่รับผิดชอบเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในการเกษตร และพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำและระบบส่งน้ำใหม่ให้เต็มศักยภาพ โดยสนับสนุนให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำในระดับชุมชน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี จะดำเนินการข้อหารือที่ได้พิจารณาตามประเด็นปัญหาในลำดับต่อไป